สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านมือสอง by ไพวันนะคะ จะพามาชมบ้านหมู่บ้านศรีเพชรค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะจะอยู่ซอยเพชรเกษมร้อยหกค่ะ ซึ่งหมู่บ้านก็คือจะติดกับถนนถนนใหญ่เส้นเพชรเกษมเลยนะคะ พอเข้ามาในหมู่บ้านปุ๊บก็จะมีตลาดเช้าตลาดเย็น แล้วก็มีพวกร้านอาหารพวกของกินมากมายเลยค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ จะพื้นที่ สามสิบสี่ ตารางวาอยู่ซอย ยี่สิบเจ็ด ค่ะ พอมาสุดซอยนะคะ ซอย ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะ ก็คือมาสุดซอยก็จะเห็นบ้านเลยค่ะ เป็นบ้านสีเทาๆนะคะ วันนี้ก็ตกแต่งเรียกว่าได้ เกือบเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เหลือทำความสะอาดอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็เลยจะพามาชมกันว่าการตกแต่งจะเป็นยังไงนะคะ บ้านหลังนี้ค่อนข้างเนื้อที่เยอะนะคะ ก็ จะพาไปชมกันว่าการตกแต่งเป็นยังไงกันค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ ของบ้านมือสอง by ไพวัน เราก็จะปูกระเบื้องนะคะ ที่จอดรถใหม่ ตรงนี้ก็จอดรถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คันค่ะ ส่วนหลังคาก็คือจะทำเป็นหลังคาโครงสแตนเลสขึ้นมาแบบนี้นะคะ พาไปชมด้านในกันค่ะ ข้างล่างนะคะ จะเป็นห้องโถงที่เป็นแบบว่าห้องโถงใหญ่เลยนะคะ จะไม่มีห้องนอนค่ะ หลังพื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องใหม่นะคะ ในส่วนนี้ ประตูตรงนี้คือจะ ทะลุไปกับห้องครัวนะคะ ซึ่งจะมีพื้นที่โล่งใช้สอยอยู่ค่ะ ก็อาจจะมีต้องเก็บกวาดอะไรเล็กน้อยนะคะ แต่ลมโกกมากค่ะ เพราะว่าหลังนี้เป็นหลังริมด้วยค่ะ พื้นที่ก็เยอะพอสมควรค่ะที่เหลือตรงนี้ สามารถปู กระเบื้องเพิ่มหรือว่าทำ เอ่อ ปลูกเป็นหญ้าหรือว่าทำเป็น ในการซักเสื้อผ้าเขาเรียก เป็นส่วนซักเสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะพื้นที่ พื้นที่ สามสิบสี่ ตารางวาค่ะ ก็จะดูกว้างกว่าทาวน์เฮาส์ปกตินะคะ ครัวก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีตรงใต้บันไดก็จะมีสามารถเก็บของได้ค่ะ ส่วนในห้องน้ำนะคะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้องสีขาวตัดสีดำเช่นเดิมค่ะ ปูกระเบื้องชิดฝ้านะคะ เออหลังนี้ เหมือนหลังคาจะค่อนข้างสูงกว่าปกติ ประมาณกระเบื้องแผ่นหนึ่งอะค่ะ ก็จะดูไม่ค่อยอึดอัดมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น โซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวที่เราอันนี้เราก็จะก่อขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็น เอ่อเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ค่ะ การตกแต่งจะแตกต่างกันไปเล็กน้อยด้วยลายกระเบื้องนะคะ ด้วยความที่แบบว่าพื้นของเขาเป็นสีออกแดงๆน้ำตาลนะคะ เราก็เลยเลือกใช้ลายกระเบื้องที่จะให้เข้ากับ พื้น ก็คือ ลายออกน้ำตาลแดง สีออกเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ต้องทำความสะอาดเล็กน้อยก็จะออกมาสวยนะคะ แล้วก็ตัดด้วย ลวดลายนะคะ พาไปชมข้างนอกที่มันทะลุกันนะคะ ก็คือเป็นส่วนนี้เลยค่ะ ส่วนในห้องครัว ที่ทะลุกับ ส่วนหน้าบ้านที่เมื่อกี้เราเปิดออกมานะคะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปชมชั้นสองกันนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะคะ ก็กระเบื้องก็คือจะมาเป็นลายเหมือนตรงห้องครัวโซนห้องครัวค่ะ ทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ อันนี้ฝั่งขวามือจะเป็นโซนฝั่งด้านหน้านะคะ ก็คือสอง สองห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ใหญ่กว่าทาวน์เฮาส์ปกติค่อนข้างเยอะเหมือนสองหลังติดกัน แต่ว่าเป็น เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้เราจะปูด้วยกระเบื้องสีขาวแล้วก็จะมีตรง เขาเรียกว่ากระจก ตรงนั้นนิดนึง แล้วก็เปิดด้วยกระจกตรงนี้ก็เลยทำให้ห้องดูสว่างมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ ตรงปากซอยนั่นคือ ซอยยี่สิบเจ็ด พอเลี้ยวเข้ามาสุดซอยนะคะ เราก็คืออยู่หลังริมเลยค่ะ มีห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สองนะคะ แล้วก็ ฝั่งด้านหลังอันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนห้องนอนที่สามค่ะ ชั้นสองจะมีทั้งหมดหนึ่งห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนตัดลายสีดำเช่นเคยค่ะ กระเบื้องก็คือจะปูชิดฝ้านะคะ ฝ้าสูงมากค่ะตรงนี้ พื้นหลังนี้ก็จะแตกต่างออกไปนะคะ ก็คือจะเล่นลูกเล่นคือลายปูสลับเป็นสีเทา เทาอ่อนเทาเข้มนะคะ ก็คือจะเข้ากับด้านหลังเลย สุขภัณฑ์ก็คือใหม่ค่ะ ห้องน้ำใหญ่พอสมควร มันเป็นแบบว่ามัน มันมีความกว้างของห้องน้ำอะค่ะ ก็เลยจะวางชักโครก แล้วก็ล้างมือ แล้วก็ฝักบัวในฝั่งเดียวกันนะคะ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ้านมือสอง by ไพวัน ถ้ายังไงก็สนใจยังไงติดต่อ ตามเบอร์โทรท้ายคลิปหรือฝากติดตาม Facebook Page ด้วยค่ะ จะมีบ้านอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่ามีหลังไหนเข้ามาใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ